สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซี FC ของซาลาหน่อยทุกคนบ่กวาสเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยังดีตอนขับข้าวซู่องของซาลาหน่อยอีกแล้วทุกคนเลยมื่อนี้ซาลาหน่อยกับพาทุกคนเดินทางมาหาทางเอื้อใหญ่เพิรนเนาะทุกคนเนาะซึ่งซาลาหน่อยกับ่ได้มาหาทางเอื่อใหญ่เพิ่นน์นก็เป็นเวลาโล้นนานแล้วเนาะมีเอฟซีเพิ่นก็คิดหอดคิดถึงหรือว่าถามหาทางเอื่อยใหญ่เพิ่นทุกคนเลยแล้วก็มีเอฟซีเนาะฝากมาถามมาเรื่องค่าอัน ชิ้นสอดทุกคนเลยซึ่งสาราน่อยก็ตอบแทนเพิ่นบ่ได้เนาะเมื่อนี่สาลน่อยก็เลยสีมา,าหายทางเอื่ยใหญยเพิ่นนี่ตอบเองทุกคนเลยเฮาก็สิไป,ปดุนพรมอมๆกันเนาะทุกคนเนาะว่าชิ้นสอดของเอือยงหญ่เพิ่นนี่สิประมาณเท่าไรเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็นขอฝาก f อทุกคนฝากกดไลก์กดแซ์กดติดตามในสาลาน่อยในเด้อทุกคนเดอ้เดอเพื่อให้สาลาน่อยได้มีกำลังใจได้เห็ุคลิปต่อๆไปทุกคนเลยแต่โอเคเนาะเขาไปหาทางเอื้อยใหญ่เขาเลยทุกคนเลย สบายดีโดยสบายดีโดยกันเป็นครั้งที่สามแห่งงามขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้องเลยโดยเออแต่งตัวไป็นทั้งในนอมืาอนีิปกติเด้อยู่บ้านอยู่นี่แหละยปกติวะแต่งตัวปกติเพื่อนทุนอาเฟอร์ซาลาหน่อยมาเห็นครั้งแรกคิดว่าเพื่อนสิไปเวียกเนาะแล้วแล้ววะบริสุทธิ์เพิ่งเมนเมนยังมวยไทมาเดทเออเป็นแนวใดเนาะยังเปิดไฟเที่ยวอยู่บ่ ในเว้นไฟทักสงสัยบ่มีแะบรวะสงสัยผูไดก็คือจีหับบ่ได้เป็นแน่ใดแบบว่าบ่มีไฟทักมาเลยบอกต่มีอยู่ดำคนสองคนแบบนี้นะอือคนสองคนคือว่าคือบดมือนี่คือยังบ่ทันมีเสียงโทรศัพท์วันนี้ใะ่ไหมล่โอือันจะข้างหนึ่งสองข้างโอ้เลยโดยิ๋นเราไม่รู้ว่าแบบคุณคุยเป็นรักมั้ยนี่ มีอยู่ไี่บคุยเป็นรักนะนี่ยน่านมสีขทาดีเลยยเป็นักเป็นอานมทา้ไหนนอกคุณแม่ทางไทยคุณแม่โดยโดยเวยคุยถึงมือถึงมือหคุยเป็นรักเป็นรักมั่งโดยโดยเป็นไงมีเวียกมีงานบออยู่พเป็นกะมีเด้ นี่กับเฟิโยโดยคนทีประมาณใหญ่ๆเน่แหละโดไก่ไก่ที่เอาชือได้นะโดยโดยแต่ดว่าเขาแบบใจเหากับบุฟเคือกันตาเพิ่นชัดเจนมาได้ินชัดเจนกัเาก็ชัดเจนคือกันแล้วยชัดเจนมากกับชัดเจนกลับสิแน่นอโดย ของจริงวะพี่น้องเลย่ในตามที่ว่าไว้ได้ได้ตามที่ว่าได้โดยท่านมางคนเห็นได้ตามที่ว่าก็เือว่าใจไปคือกันใจมาใจกลับเนาะไม่ไพ้เป็นการเบิงร์นกันแหละตามเบิรงนนานาสงสัยแบบไปดูกันนะอุ่าอยู่ไกลกันเนาะลูกค้าวันจักรลูกค้ามาบ่ออาให้เปิ้นไปขายของก่อนซะก็คือแบบนี้แววแบบ อ่าอยากปิดใจแล้วบ่เรือไหนใดยังยังบ่เขาก็บ่ได้มีแววหายปิดใจโดยคือทางนั่นก็ยังอันบ่ได้อันจัดจนมาเนาะโดยเขาก็แบบว่าถ้าเห็นตัวจริงหน่ยโดยสวัสดิ์ถ่ายเห็นตัวจริงโดยด อันบอเขาจะเป๊กเปิดปฏิเสธได้ขนาดน่ะแต่กุนั่กับเบิรงกันทันแล้วเนาะโดยโดยป็นไปหมดเลยกัปฏิเสธได้ทันแล้วโดยโดยปฏิเสธเอาแบบด้วยความแบบยังจำเป็นหรือว่าเก่งใจเนาะมาดูเหมือนกันกับบุ๋มีความสุขเนาะโดย ลมกันก็ได้ทางสองข้างนะแต่ว่ามากินกับบางทีอาจจะหักบ่ได้กับปฏิเสธได้คือกันพี่ตัวไว้บอกตรงเนาะแม่ๆตงไปเลยน่นี่กันสิเจนเดี๋ยวมาต้องต่างฝ่ายต่างจะบ่เสียเวลาบอกกันชัดเจนไปโหลดไงมาโลดไงเลยกระไดกับหมดมื้อนั้นจังสิปฏิเสธเนาะโดยโดยก็คือเพิ่นก็เคยบอกอยู่บ่ว่าสิมา ข้าวย่วานานะมีข่าวดีแล like, uh, ้วน้อบบนี้ทุกคนเลยยืมเนาะนมาอย่ามเจ้งนะทางองเานี้เนาะเ็นวาเ้ยแต่ก็เลยมาแบบเห็นาเห็นตาพลันาฉันซะมาเป็นสกาให้ดยจริงบ่าจริงหรืลงหลอกเนาะปาญา ดยโดยโดยเฮ้ยใหญ่ก็บ่อยากได้เนาะบ่จริงจังบ่จรใจโดยสิเอามาเป็นสนอกมาแล้วก็ได้แต่คนที่ยังบ่ทันพอหั่นน่ะโดยมันหลายคนมนีเนาะแม่นๆซําด๋มันบ่คือซํา่แลแต่อยากได้คนพอนี่ซะโดยบ่แม่นว่าได้อายุแก่แล้วพอมันบ่แม่นโดยโดยกบางทีก็ยังบ่พอเนาะยังิ้นยังเกี่ยวหาผู้สาวน้อยมีเออบางทีก็อก็มีหั่นน่ะ เอาคนงามมาลูกส <chter> าวหลานแมนโอ้ย oh, มาลูกสาวโอ้เออเออโอ้สบายดีน้องล่ะสบายดีลูกสวยๆกอนสบายดีโอ้โอ้สวยดีเลยทุกคนเลยเอาไว้ใหม่อีกครับจะมคนเห็นค่ะเอาไว้ใหม่สบายดีโดยสบายดีโอ้เออเออโดยโดยเป็นแต่พงแท่นนี่แมน <minutes> เขาตงทำมังเฮียนบดองละยังบดได้ข่าอือคือว่ามีความหูค่ะแทนเนาะยังประธานเข่ากันเนาะเกี่กข่าออืออืโดยนานสาวเน่นโดยว่าป้าบอกให้ไหวะก็ไหวนั่นแหละเออเอออโดยเักเอออเอเออเออโดยโดยออคือเขาก้องนะบ้างวันนึงเห็นลทเขากล้องบ้ อยู่บนไดออกบ่าอยู่นมบ่ะอยู่นมก็ได้นาะเป็นยักเป็นยากขาก่องนเนาะกองนี่สาเออาขางเฮียนอยู่บ่ะข่าบองเฮียนดยแล้ะลูกข่าวน้อยว่าด่วนี้ได มันมีคนยังบุกันไปส่งโบยันว่างไปส่งโดยโดยแต่ความรู้้จักต่อแล้วเนาะอืะเจ้าเบอกป็นจะใ้ได้เขาเป็นะกาเก่งพอกโดยยังกล้เอาจนมาหอดีนผลิตคือว่าเขาหาผู้ใหญ่เป็นเนาะโดยโดย อืมโดยอ่ะขอเนี่ยถามมาถึงหนุ่มๆเขาเนาะหนุ่มไทยคนนี้่ะมีซื่อบอบอกซื้อเลยบอบ่นยังบ่ได้จะบูจบพว่าเข้ากับบริษัทริษัทบริษัมบริษัโดยอษัทบริษัทริาัทบ่ิษัทบริษัทบริาัทาริบรมัทบร่าัทบิษัทบริษัทบริษัทีริษัทบริบิษมทบนิดัทบริษัทบริับอิษัิษัทรษัริบิษัทอัทับ ไปการนนนั้ไปทางานไปยังไปนั่ะเป็นขบวนเองบอรว่าเป็นพนักงานพนักงานเขาอะไรโดยโดยอืมฮะมีอ่ะแต่ว่าบระปุว่าพ่นมักห้าบโเห้ากระปุกห้าหมักเพิ่นบบเพิ่นกรบปุกเดียวเป็นอะไรเนาะมีแต่เขาถักมาลม้มเลยซึ่งผมมีไฟลมไฟถ่าโดยโดยเขาเป็นแบบผมีคนโทรนี่จ้าแต่มีคนลมเงาแตลมไปโดยนะเออ โดยแสดงว่าหัวใจยังเปิดไฟเขียวคือเก่ายวแน่นโอ้ทุกคนเลยแบบว่าออกซิงออกเสียงยังเลยเนาะโดยโดยคืเขาแบบว่าเขามาแับนี้นี่ซะจ้ะโดยโดยมันเขามาหาแบบนี้ประมาณนี้จะงคูจักกะซีมีแล้วโดยโดยมันเขามาเบิร์นเหนื่อยบอกเองเนาะว่าเนาะมีแววโดยอันนี้เข้ากับบุหูคือกันเข้ากะ อาจจะบงยังบ่ทันมากเนาะวันนี้ใช่ยังบ่นั่นเขาก็คือเฮาก็ยังบ่ทันหูเฮาสิมักเขาเขาก็บบุษหูสิมักเฮาอ่นะโดยโดยคือพันโทรศัพท์ตัไลน์อยู่นอกมือนี่แมนแมนเป็นที่ที่เตอนมีแบบอ่าข้อวิดีโอมาอยู่วะมีเออเป็นอะไรหน้าตาเพิ่นเพิ่นก็ยังอยากปิดอยู่บนเตื้อเพิ่นก็ยังเขินอายอยู่เนาะเออโดย แต่ว่าเอ้ยญ่นี่คือบริมูรณ์แบนมืดแล้วเพราะว่าเนาะเดินเลยเนาะเพราะว่าทางนี้ชัดเจนอยู่แล้วทางนี้ชัดเจนทางนี้น่ะทางเขาอ่นยังบม่ชัดเจนเลยเลือกเป็นอายบอกว่านี่ใดอะซิเม่เนาะเพิ่นก็อาจจแบบว่าย่านทางอาะเอ้ยญ่นี่นะครับเพิ่นบัได้ว่าจันทร์จ้าอยู่หลายกว่าเนาะเลยว่าโดยเป็นย่านว่าเอ้ยทางบัวได้หลังหลีกซะก่อนโดยให้อันแน่ใจกว่านี้บอกที่จะเปิดกล่องนิดนึงแบบั้นก็บอก ถ้าเปิดกล้องออกมานี่ยนอนแบบอ่าใบหนาเพิ่นแบบโบงามได้ใสแบบบล็อตแบบนี้นะแต่ว่าเพิ好好่นมีความจริงใจให้ทั้งเอ้ยญ่นี่นะกับเบิ่งก่อนและบางทีเขาหับโบได้เพื่อนใส่จริงใจกับบางทีหับโบได้กับโบอ๋องโดยมีความจริงใจกับคือแต่ละคนต้องมีสเปคของตัวเองเลยเนาะแม่โดยมีใบลายแห้งกับคันยังโบไวกับโบอ๋องคันไวอยู่กับอ๋องมันก็มีใบลายอย่างอยู่โดยโดยอ่ะแมนเลยเนาะ ไปอย่างเดียวดันไปด้านมาแล้วกันไปกันมากันที่มีเหตุงานพอวัยอยู่เมื่อวนทุกคนเลยว่าสีสันได้ก็เอาหมดหมโดเลยขนาดเราเป็นกาสวยเบียดแต่งงานเทาได้เนาะบางทีมานี่แหละมาบ้านเท่าแบบเห็ดของนักบางทีเห็นเห็ดหนาเนาะโดยเพราะว่าถ้ามาแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวอ่าชิงเงินนักนี่ต้องให้ทั้งเพื่อนป็นคนเห็ด โดยโดยแม่เนาะคือเ้ามอยู่น้อยหรืออยู่หลายกัดคอแดงแข็งแห้งเนาะเพิ่นกันขึ้นกันเขาไปเบิ่งนยูดแต่ละคลิปโดยโดยโดยห้ามยังบบเห็นผุนชัดเจนเพราะว่าผุนก็ยังเออเออบสองสองโดยบางทีกันห้ามหมักบัเริงกันห้ามหมักกับหูแมนเมนอะจิมีส่วนทุกคนเลยอ่าอ่าก็มีอ่ทางเอจจีทางอันซาลาน้อยเพิ่นอยากหูเพิ่นผักมาถาม ไปทำให้ในดเด้อเป็นวะทำเชิงซาลาโน่ทำค่ะสินสอดนอกเป็นวะอ้เป็นยังหูอีกแล้วเนาะอ่ะซึ่งส<บ>าลา้อยกะตอบแทนบ่ได้ไวจันซะอยากจู่โจมเลยเในเนาะเออดูโจมเ <c oughs> พิ่นว่าอันอันบอกคร่าวๆก็ได้เพิ่นว่าพ่อแบบว่าเออพ่อยอย่าง,งหูนะวาค่าสินสอดทังเอ้อใหญ่นี่ประมาณเท่าไรแบบว่าสู้ได้สู้บ่ไรอินซีโบแมนแมนเป็นิได้หูว่าเพิ่นนี่สิสู้ไวบ่หรือว่าบ่ไวเนาะ โดยมาถามมาลมเองเลยทักเข้ามาโดยโดยเข้าๆให้งโบได้บ่เนาะเข้าๆกับโบได้โบเนาะโบหัวใจโบผึ่นประมาณไหนเนาะโดยโดยจักสิ่วันไหนๆกันเพิ่อนใช่ปะอ่ะเพิ่นบ่ค่อยมีเด้วยสิว่าไปมันโดยก็คืออันเข้าๆให้งโบได้เลยนี่คือว่าถ้าเพิ่อนจะคู่นี่ทักมาถามเอื้อโดยตรงบ่แม่นต้องลมกันก่อนโดยโดยทักมาโดยตรงเลยเนาะ หรือบางคนก็นอยากกรู้นาดองก่อนก่อนล้มกัมมี่แม่นเพราะว่าพ่นแบบคิดว่าเออสิสูวาวบ่แบบนี้นะถ้าสูไวนะพิ่นก็สิเปิดใจล้มประมาณนี้นะแม่นะ เพิ่นก็เลยให้ฝากมาถามมาลองให้ทั้งอันสาวใหญ่เพิ่นนี้เขาเข้ามาให้เบิ่งดู้นะอาจจะแบบว่าบ่แม่นแต่ว่าแค่ฮันเฮาเว้าเข้าๆไปก่อนสิฮานาเพิ่นว่าแม่นหลักหมื่นหลักแสนบอลลูนใดๆเนาะแม่นเพิ่นก็คืออย่างฮู้ประมาณนี้ทุกคนเลยเข้าๆบ่ได้เด้อจะน้อยสิหาว่าอีกว่าป้าเพิ่นคือว่าแพงใช่ไหมดูมีแต่ว่าแต่จะฮู้เนาะอ่าย้ำอีกทีเพราะว่าเมื่อก่อนมีคนมา ไม่วาฮาขาโดงค่ะวันนี้สักวันนี้เขาเป็นหนีเนาะหนีตัวใดล่ะคาโดงเท่านั้นเดเมก่อนมันเป็นแบบนั้นหนีเท่าใดนะคุกมืนเออหนีหนีเท่าใดคาโดงเท่านั้นโดยสวัดีวังคาโดงคือปุ๊ดหนีแบบมีนะเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนบไม่เลยเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เด้มักทักเขามาฮานะเมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้แต่พุ่งที่เขามาฮานะโดยโดย อือืมเพินเปิดนว่าให้ได้หา่ได้ดุนอยู่ได้เนาะทุกคนเนาะนี่นะห้ได้แต่เัง่ยมได้ยินข่าวว่าชิ้นสอดอีนเดีบ้นมาไหมขึ้นนี่ได้ตัวหนิ่นโดยมี่คนเคยมาอยู่ัวหนึ่งอืมอืมอืมโดยเพิ่นแต่ว่าเฮายังบูชได้วความขอบคนนะวันนี้คะโดยโดย้อางไงไงก็ยังโมได้อันนี้ค่ะได้วันนี้สนะยัยองยัง โดยยังบ่ถึกภู้มากวันนี้ซออยังบ่ถึกภู้มากแป้ว่าถึกอกถึกใจกะยังบ่มีเลยแบบมันยังยังบ่เข่ากันวันนี้ซะเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นสู่ได้แค่นะโดยโดยแต่ว่าเฮายังบ่ทันหมักเข้าวันนี้ซะโดยอืออืมอืมแมนเน้่ยนอกจากสมาธิมันก็ต้องใส้เวลาเนาะเพิ่นนีแต่ว่าเฮายังบ่ทันหมักเด้วันนี้ซะโดยเออคือคือนี่แหละสิสิมาหานะ เขามาหากะเขาเขาหมักบอมือนที่เราบหมักเลยค่ะโดยแม่เลยเนาะแม่นเพิ่นสูดได้แล้วสิได้หมักโลดกะโดยไอ้ไก่ก้อนแกมพีจะมาอยู่รวมกันเนาะต้องตรงกันหรือว่าหมักกันบางคนต่างหมักกันอยู่กันได้โดยแม่ทุกคนเลยแต่ได้ก็ยากแต่ว่าคันคุยกันเข่ากันอย่าวันนี้ซะโดยเขาใจกันน่ะเอาถ้าสมมติว่าถือซักคนที่เอหมักแต่ว่าเพิ่นนี่บ่ค่อยมีได้สะ แต่บัคฝอยมีก็ยังเบิ่งกันไปก่อนบัวอยังบัวอยากเป็นภาระของเพิ่นไหนดยโดยโดยถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นมากแต่เพิ่นบัมีบัวมีถักเข้ามาเนาะแต่บัมากเพิ่นมากแต่เพิ่นบัมี เฮากะคลอดิท่างองก์กรผมบ่อยากเป็นภาระเด้แต่ว่าเฮ้าเฮาเปิดนี่กะเพื่อคนที่มันยยาว่ามีหลายคนหั่นน่ะดูดยอ่าแกแม่นเนาะอยากคลอดิชออกได้อยากลิม่อยากเป็นภาระของไผโดยยบ่อากเป็นโดยโดยคือคนที่ิะข่ามาก็ต้องเต็มใจเนาะที่ว่าจะข่ามาซอยเฮาว่าซั่นจ้ะแม่นก็ต้องบ่มีภาระคือว่าแลกโดาคุยกันเข้ากัน จังเอาได้มาสองอย่างวันนี้ซะโดยโดยชัดเจนพอเนาะหนุ่มๆกันเปิบ่มีอีกแต่ก็ยังมีพลาหะอีกยังมีพลาหะอีกเนาะก็คือบ่เอาเด้อบอกไ่ไว่ามันมีพลาหละต้นั่งก็อยากให้บัตนี่ก็อยากซอยใช่ไหมมันดูดเมนที่เฮ็ดให้เราแบบแบบบ่มีเลยว่าฉันฉลาดก็เนาะแม่นอยู่ทุกคนต้องมีพลาหะแต่มาถึงว่าที่เอ้ยใหญ่เว้านี่กัหมายถึงคนที่บ่มีพลาหะเลยนะแบบนี้โดยโดยโดย มีพ่อวันนี้ใช่ไหมโดยอแลกกระโบนี้ทั้งลูกทั้งเต่าวันนี้ซะโดยครอบครัวแบบว่าพ่อวันนี้ซะเอาอะไรโดยโดยครอพ่อมืนก็คือเร่เอาพ่ได้โดยคุยกันเข้าใจกับข้อแย้อหอเวันนี้ซะโดยบอกตรงๆเลยหมักแบบว่าโดยตรงๆนะไอ้ใหญ่แบบพูนตรงๆวันนี้ซะ่มแมนเลยเนาะตรงๆมาทุกคนเลยตรงๆแบบว่าตรงๆชัดเจนนี่มันชัดเจนแบบไม่แบบมีพ่อ แล้วก็คุยเข้าใจพร้อมแต่ก uh, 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 so ็เลยเข้าใจแล้วบ no, no, no? ่ม anyway. ีก okay ็ค well ือโอก่อนโดยโดยพออยู่เป็นโสดไปทําบุญก่อนอ๋อเขาบอมักข้าวหมแล้วเนาะแม่หมักข้ามักส่วนนี้เด้โดยเช้าได้ก็ได้รุ่นใดก็ได้โดยบ่มีิพลาแบบนี้ที่เด้งเบาเฮาไปทําบุญได้วันนี้ซะโดยโดย อ่ามากันนี้แต่ก็ยังเป็นขลัดของไทยโดยหนุ่มๆพังก็คือสีอาหูไปพ้อมๆกันเนาะคือสีเขียวใจเนาะอะไรดยตัวใหญ่ๆี่ชัดเจนพี่น้องเลยดูแบบแบบไม่ลบาฝ่ายนั่นก็บอกสีโบได้นะดยคนที่แบบพ่อแบบชิ้นสดอย่างดีเลยนะวันนี้สิโดยอ่ะต้องกานอลยรก็คุยกันเขากันวันนี้นียสิคดยดบได้แบบยังกะว่าสีบสูบไว้กะ ยังคนก่อนขอให้มาอัปเดตใหม่อีกก่อนโดยโอเคพี่น้องมาหน่ชัดเจนพอสมควรเหมือนแมนแมนแมใ่นหก็ได้เปิดอกป่าใจคุยกันเพ้าแบบจริงจังและกัชัดเจนเนาะโดยอืมแต่นี่แต่ว่า กับผมมีอย่างไรวะฉันจ้ะกับเบิอ่ท่านี่แหละคำถามมาในมเอนี่กับบารยากาหน่าเพื่อมีเอฟซีคนแจ้งมาอีกจะมาหาทางใหญ่อีกครั้งหนึ่งมานี่กับทางทีมงานบ่าวสิดากระซาละน้อยกัะทางใหญ่ๆกัสิคอโตดาพี่องเอฟซีหลายคนเนาะที่มาเบิ้งขอกาคำว่าสบายดี